ใกล้เข้ามาทุกทีกับ 5 ปีที่หายไปและกลับมาอีกครั้งของเพื่อดาวดวงนั้น เดอะ สตาร์ ตำนานค้นคว้าฟ้าดาวอันลือเลื่อง เฟื่องระบือเกริกไกรในชื่อ เดอะ สตาร์ ไอดอล ที่ปรับโฉมปรุงเฉียบให้แน่นเนียบขึ้นกว่าเก่า เร้าใจกว่าเดิม คือต้องเป็นดาวดวงใหม่ที่หลากหลายความสามารถและครบเครื่องหลากรส สดใหม่ เจ๋งใจ เจ๋งสามารถ ฉกาจฝีมือ จึงจะเป็นอยู่และคือ เดอะ สตาร์ ไอดอล ตัวจริง ของจริง แท้จริง จาก เดอะ สตาร์ 2 ดวงแรกใน เดอะ สตาร์ 1 ปี 2546 ถึง 2547 สน สนธยา ชิตมณี และจิ๋ว ปิยนุช เสือจงพรู เดินทางมาเป็นเวลา 13 ปี ตั้งแต่ปี 2546 ถึง 2559 เดอะ สตาร์ 12 คือ 2 ดวงสุดท้าย บิ๊ก กฤษฎา จันดี และปิ่น พรชนก เลี่ยมจัตวา ในปี 2559 ที่วันนี้ทั้งคู่ลับห่างร้างหายไปไร้ร่องรอยข่าวคราวใดๆอย่างน่าประหลาดใจยิ่ง ในที่สุด ดาวดวงที่ 13 ก็กลับมาสานฝัน รังสรรค์สาดแสงไสวบันเทิงไทยอีกครั้ง ต่อเติมเพิ่มพลังศักยภาพ อัจฉริยภาพอาบเสน่ห์ สตรองพยองจับใจกว่าเก่า ทั้งร้อง เล่น เต้น ดนตรี กีฬา มายากล ทรงเครื่องปราดเปรื่อง ฉกาจล้ำ ฉกรรจ์ลึก คึกคัก เกินครบเครื่องเรื่องไอดอล กรรมการ เดอะ สตาร์ ไอดอล ประกอบด้วยผู้กำกับภาพยนตร์จอมจีเนียส หยง ทรงยศสุขมากอนันต์ นักร้องสาวเทพธิดา R&B ริเดีย สลันลัตน์วิสุทธิธาดา ดีน ร็อกเกอร์หนุ่มรุ่นใหญ่ หัวใจโรแมนติก หนุ่มกะลานพสินแสงสุวรรณ และหนุ่มเดอะวอยซ์สุดสมาร์ทคลาสสิก นนท์ ธนนท์จำเริญ แท็กทีมสมานดวงปัญญากัน สร้างปรากฏการณ์การตัดสินใหม่ๆให้วงการประกวดบันเทิง ที่สะอาด บริสุทธิ์ และยุติธรรมหัวใจ หนุ่มกะลาให้ความหมายของ เดอะ สตาร์ ไอดอล ไว้ว่า ครบเครื่อง ครบรส มีเสน่ห์บางอย่างที่สร้างขึ้นมาเองไม่ได้ และเป็นผู้ส่งต่อแรงบันดาลใจไปให้ผู้อื่นได้ต่อไป เอกลักษณ์เฉพาะตัวต่างหากที่ทำให้แตกต่าง ส่วนลิเดียดีน สรุปชัดด้วยความหมายภาษาอังกฤษแข็งแกร่ง Absolutely yes คือต้องใช่อย่างสมบูรณ์แบบแท้จริง มาร่วมรุ้นเชียร์คึกฮึกเหิมเติมพลังให้เดอะ สตาร์ ไอดอลรุ่นใหม่กันครับว่า เพื่อดาวดวงนั้น ดวงที่ 13 2564 หรือ 2021 Lucky Number ดวงใหม่ที่กำลังจะมาถึงจะเป็น Absolutely Yes กันได้สุขสกาวพล่างพราวแสงขนาดไหน เจิดจรัสเพียงใดในทุกก้าวไกล และก้าวงามแห่งความเป็นดาว ดร.ศาสตร์ธนิก จุลมณี